ครับสวัสดีครับผม Changbe ศิวกรพงศ์สิทธิศักดิ์ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการใช้งานระบบ E-Saraban หรือระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับของกองช่างนะครับ ซึ่งระบบตัวนี้นะครับผมก็ได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อใช้งานในกองช่างของผมนะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับ ระเบียบสารบรรณตัวใหม่นะครับก็บังคับให้หน่วยงานราชการนะครับได้จัดทำระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet Excel นะครับหรือโปรแกรมต่างๆนะครับที่ สามารถสืบค้นได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีแนวความคิดได้จัดทำระบบนี้ขึ้นมานะครับ คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับก็เลยอยากจะนำมาเผยแพร่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะจัดอบรมนะครับเผยแพร่ให้ความรู้นะครับแก่ ช่างท้องถิ่นกองช่างหรือกองอื่นก็ได้นะครับนำไปใช้ได้หมดนะครับ ระบบสารบรรณตัวนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็เข้าไปที่โคมเลยนะครับผมจะสาธิตนะการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับของผมก็มีโคมหลายตัวนะครับผมก็เลือกตัวที่ผมใช้งานนะครับ ระบบตัวนี้นะครับจะเป็นการรันบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเมนูมาตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์แล้วนะครับก็จะเห็นระบบ E-Saraban นะครับให้ท่าน คลิกนะครับเข้าไปที่เมนูนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ หน้าหลักนะครับของระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทีนี้นะครับท่านให้มาคลิกตรงเมนูสีเหลืองตรงนี้นะครับเพื่อขยายเมนูออกนะครับ ก็จะเป็นกองช่างนะครับเทศบาลตำบลงิ้วด่อนนะครับ ทีนี้มาดูเมนูด้านซ้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วย เมนู Home ก็คือหน้าหลักก็คือหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทะเบียนหนังสือรับ ทะเบียนหนังสือส่งนะครับ ทะเบียนบันทึกลับนะครับตัวนี้ผมก็แยกออกมาจากหนังสือส่งทั่วไปนะครับแล้วก็ บันทึกส่งนะครับบันทึกข้อความนะครับแล้วก็มีใบอนุญาตก่อสร้างนะครับใบอหนึ่งนะครับ แล้วก็ใบแจ้งการขุดดินถมดินนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับก็จะมี dark mode นะครับสำหรับคนที่ทำงานตอนกลางคืนนะครับคลิกนี้ครับเมนูก็จะเป็นสีดำนะครับ เอาไว้สำหรับทำงานตอนกลางคืนนะครับคลิกก็จะเป็น light mode กับ dark mode นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาสาธิต ตัวนี้ก่อนนะครับทะเบียนหนังสือรับนะครับ เมื่อเราจะลงทะเบียนหนังสือรับเราก็คลิกที่เมนูนี้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับทะเบียนหนังสือรับนะครับ ข้อมูลของหนังสือรับต่างๆนะครับของกองช่างนะครับก็จะมาอยู่หน้าต่างนี้นะครับรวมอยู่ใน เรียกว่า Data Table นะครับ ซึ่งกองช่างของผมก็ได้ลงรับหนังสือนะครับ ถึงลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับนี่นะครับ ตรงนี้คลิกได้นะครับ ตรงลูกศรสีเขียวนะครับเพื่อขยายออกมาดูนะครับว่าเห็นไหมนะครับ ล่าสุดลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เลขทะเบียนรับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับชั้นความเร็วปกตินะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ จากห้างหุ้นส่วนนะถึงนายกเทศมนตรีตำบลงิ้วดอนเรื่อง แจ้งแก แจ้งแผนการใช้วัสดุที่ผลิตภายในประเทศไทยนะครับอของโครงการก่อสร้างถนนคสลนะครับ การปฏิบัติงานก็หน่วยงานของเราในกองช่างมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นงานสาธารณูปโภคนะครับ หมายเหตุวันที่ลงระบบนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ เอกสารที่แนบมาด้วยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนเมนูด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็น เมนูเกี่ยวกับ Copy นี่ก็ Export ออกเป็นไฟล์ Excel นะครับพวกข้อมูลตรงนี้อันนี้ก็ Print นะครับนี่นะครับก็ Print หน้าต่างตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ Print ออกมาเพื่อ มาดูนะว่าหนังสือของเรานะครับ เพื่อจะเป็นไฟล์ Paper นะครับ หรือท่านจะ Export ออกมาเป็น ไฟล์ Excel ก็ได้นะครับนะครับคลิกนะครับ หนังสือทั้งหมดก็จะออกมานี่นะครับ ท่านก็สามารถนำไปใช้งานหรือว่าไป ปฏิบัติงานอย่างอื่นได้นะครับ เอาข้อมูลตัวนี้ไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ก็ Copy Copy หน้าตัวนี้แล้วก็ไปวางไว้ใน Word หรือไปวางไว้ใน Excel หรือ PowerPoint ต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับ จำนวนแถวนะครับ จะให้มันโชว์ตรงนี้นะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดนะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็จะเลื่อนมาเลือกทั้งหมด โชว์ให้เรานะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไว้แค่สิบแถวพอนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันจะเอาลำดับล่าสุดนะครับ ขึ้นไว้ข้างบนเพื่อง่าย ต่อการสืบค้นนะครับ แต่ถ้ามันมีจำนวนมากนะครับ ก็ให้มาหาค้นหาตรงนี้ได้นะครับคำว่าค้นหา ท่านจะพิมพ์มาเลขเลขทะเบียนรับก็ได้นะครับ สมมุติว่า พิมพ์หนึ่ง สองศูนย์นะครับ เห็นไหมครับลำดับที่หนึ่งสองศูนย์ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ หรือ จะพิมพ์ชื่อเรื่องนะครับ หรือ เลขที่ของ หนังสือก็ได้ อย่างเช่นถ้าจำเลขที่หนังสือได้ก็สน อะไรครับ สนศูนย์ศูนย์ สองศูนย์จุดสาม ทับ หนึ่งหนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง อ่า ใช่ครับโทษครับหนึ่งหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเห็นไหมล่ะครับ มันก็จะกลั่นกรองมาเลขนี้นะครับ ชื่ออะไรนะครับ จาก พนักงานที่ดินนะครับ ถึงนายกเรื่องการระวังชี้แนวเขตนะครับ การปฏิบัติของงานผังเมืองนะครับ วันที่ลงระบบวันที่ห้าเดือนห้า สองพันสองนะครับ มีเวลาบอกเรียบร้อยนะครับ หรือท่านจะค้นหาจากชื่อเรื่องนะครับ สมมุติว่า จำชื่อเลขไม่ได้นะครับเราก็พิมพ์ขอส่ง มอบ งาน จ้างนะครับ เห็นไหมนะครับหรือส่งมอบงานจ้างสมมุติว่าให้มัน ส่ง มอบ งาน จ้างเห็นไหมนะครับมันก็จะกลั่นกรองมาทีนี้ก็คลิกหานะครับเห็นไหมนะครับ จากร้านมาวินแอร์นะครับขอส่งมอบงานจ้างงวดที่หนึ่งงานปรับปรุงแก้ไขระบบไฟฟ้าภายในสำนักงานนะครับ รายการที่หนึ่งหนึ่งแปดก็ จาก ที โอ เค นะครับขอส่งมอบงานก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ง่ายนะครับง่ายต่อการค้นหา นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านอยากจะลงทะเบียนหนังสือรับใหม่นะครับจะลงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะครับท่านก็มาที่เมนูสีเหลืองนี่นะครับเมนูด้านบนนี้นะครับ ลงทะเบียนหนังสือรับนะครับท่านก็คลิกนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเมนูแรกก็จะเป็นประเภทของหนังสือตอนแรกผมทำไว้ว่ามันจะทั้งบันทึกข้อความหรือหนังสือภายนอกผมจะเอามาไว้ใน หมวดเดียวกันนะครับเป็นตารางเดียวกันแต่ทีนี้ผมก็ได้ทำแยกมาเป็นบันทึกรับบันทึกส่งต่างหากนะครับถึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ท่านคลิกเลือก หนังสือภายในหรือภายนอกก็แล้วแต่พวกท่านจะแยกนะครับ เลขทะเบียนหนังสือรับนะครับตัวนี้ก็คือเราต้องมาดูตัวนี้ว่าเลขทะเบียนรับ ลำดับล่าสุดก็คือหนึ่งสี่เก้าใช่ไหมครับ ฉะนั้นเลขทะเบียนรับลำดับต่อไปก็จะเป็นหนึ่ง เดี๋ยวนะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ลงรับวันที่สมมุติว่าลงรับวันที่นี้นะครับ รับวันที่ยี่สิบสองนะครับชั้นความเร็วนะครับ ก็ให้ท่านเลือกว่าเป็นด่วนที่สุดด่วนมากด่วนถ้าไม่มีชั้นความเร็วก็แสดงว่าหนังสือนั้นปกติก็ให้เลือกปกติสมมติว่าผมเลือกด่วนที่สุดนะครับ เลขที่หนังสือนะครับเลขที่หนังสือเนี่ยหนังสือมาจากไหนนะครับสนอะไรนะครับสมสมสมมุติว่าสนตัวนี้นะครับ หนังสือลงวันที่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าหนังสือมันมาวันที่สิบสองลงวันที่สิบสองจากใครนะครับ จาก ปลัดอำเภอนะครับหรือนายอำเภอนะครับสมมติว่าผม ตัวนี้มันยาวไปนะครับสมมุติว่า จาก นาย อำเภอ เมือง สกลนครนะครับ ถึงใครนะครับถึงนายกเทศมนตรีตำบลงิ้วดอนนะครับ เรื่องนะครับ เรื่องอะไร ขอความอนุเคราะห์อะไรก็ว่ามานะครับขอความอนุเคราะห์รายงาน ผล การ ก่อสร้าง โครงการอะไรก็ว่ามานะครับ ทีนี้การปฏิบัตินะครับ เราก็มาเลือกว่าการปฏิบัติในงานของกองช่างมันมีงานอะไรบ้างนะครับ ซึ่งกองช่างของผมก็จะมีอยู่หกงานด้วยกันนะครับ ก็จะมีงานบริหารทั่วไปงานวิศวกรรม งานผังเมือง งานสาธารณูปโภคงานสำรวจและออกแบบ แล้วก็งานกิจการประปานะครับ ซึ่งลักษณะงานตัวนี้นะครับไอธุรการของกองช่างก็ต้องมาพิจารณาดูว่าใครจะเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ ให้รายงานผลการก่อสร้างนะครับ สมมุติว่ามันเข้าข่ายของงานสาธารณูปโภคท่านก็คลิกงานสาธารณูปโภคนะครับ ทีนี้หมายเหตุนะครับ หมายเหตุนี่ก็ แล้วแต่เราจะลงนะครับ ที่หน่วยงานของผมก็ สมมุติว่าจะลงจะลงเลขหนังสือรับนะครับ เลขหนังสือรับจาก สำนักปลัดนะครับ เขาจะลงรับก่อนแล้วเขาก็เอามาให้กองช่างนะครับ เราก็จะเอาเลขหนังสือรับตัวนี้นะครับสี่ห้าห้า ของสำนักปลัดนะครับ สารบัญกลาง เราก็เอามาลงไว้เป็นหมายเหตุไว้นะครับ ทีนี้แฟ้มเก็บนะครับ แฟ้มเก็บนี่ก็หมายความว่า แฟ้มที่เราจะเก็บเป็น paper นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังทำงาน ระหว่างอิเล็กทรอนิกส์ระบบอิเล็กทรอนิกส์กับระบบ manual อยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะ แยกเก็บแฟ้มนะครับ สมมุติว่าผมเก็บไว้อยู่ในแฟ้ม เอ สาม แบบนี้นะแล้วแต่ แต่ละที่นะครับจะกำหนดนะครับ ทีนี้มาเลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ก็เลือกหนังสือที่จะแนบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมหาตัวอย่างหนังสือนะครับ หนังสือที่จะแนบสมมุติว่าผมแนบหนังสือที่เขาส่งมาก็คือหนังสือตัวนี้นะครับ ก็ให้ท่านเลือกหานะครับ ทีนี้ กรอกข้อมูลครบเสร็จนะครับ ท่านก็คลิกตรงคำว่าบันทึกข้อมูลนะครับ เดี๋ยวก็รอให้ระบบมันอัปโหลดนะครับ อัปโหลดข้อมูลนะครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมล่ะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ระบบมันก็จะ รีเซ็ตนะครับ ปรับข้อมูลให้อัตโนมัตินะครับ ระดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมนะครับ เลขทะเบียนรับแล้วก็คลิกดูนะครับ ที่เราลงรับเมื่อกี้นี้นะครับ ยี่สิบสอง ด่วนที่สุด สน.ลงที่จากนายอำเภอ นายกรายงานนะครับลงทะเบียน วันที่ลงระบบแล้วก็มีไฟล์นะครับเราคลิกนะครับ ไฟล์ที่เราลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็อยู่ในระบบเรียบร้อยเห็นไหมนะครับ ง่ายนะครับ ง่ายต่อการค้นหาแล้วก็เราก็ปริ้นออกมาได้นะครับ ถ้าเราอยากจะค้นหาในครั้งต่อไปนะครับ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลงระบบผิดพลาดนะครับ <coughs> ลงระบบผิดพลาดเราก็อยากแก้ไขนะครับ เราก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาว่าแก้ไขลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ <coughs> ทีนี้เราลง เลขหนังสือรับผิดนะครับเราจะมาแก้นะครับ เป็นหนึ่งห้าสองนะครับ หรือมาแก้ตรงไหนนะครับ เราก็มาแก้นะครับ แก้เสร็จเราก็ บันทึกนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เห็นไหมล่ะครับ มันก็จะแก้ให้เราอัตโนมัตินะครับ เป็นรายการที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ แก้คลิกตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลบนะครับเราอยากจะลบตัวนี้ไม่เอาละลบลงไปเราจะลงใหม่ เราก็คลิกตรงรูปถังขยะตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาว่าคุณแน่ใจหรือไม่ อ่าคุณจะไม่สามารถกู้ข้อมูลคืนได้อีกถ้าเราไม่แน่ใจเราก็คลิกยกเลิกนะครับถ้าเราต้องการที่จะลบอ่าแน่ใจแล้วจะลบแล้วก็คลิกตกลงนะครับ อ่าไฟล์ของคุณถูกลบเรียบร้อยนะครับลำดับที่ห้าร้อยห้าสิบมันก็จะถูกลบนะครับ เหลือลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็ขึ้นมาแทนที่นะครับ ลบนี้สามารถลบได้นะครับไม่ต้องลบเรียงจากข้างบนลงข้างล่างคุณจะลบตรงไหนก็ได้นะครับลบตรงไหนก็ได้หรือคุณจะแก้ไขบรรทัดตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นระบบที่ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการลงทะเบียน รับหนังสือระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ของกองช่างผมนะครับ สำหรับหนังสือส่งก็เหมือนกันนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเมนูหนังสือส่งนะครับ ก็จะคล้ายกันนะครับหนังสือส่ง แต่หน้าหน้าต่างการลงทะเบียนหนังสือส่งมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับอ่า ก็จะมีหนังสือภายนอกเหมือนกันแล้วก็ชั้นความเร็วปกตินะครับ เลขหนังสือที่เราจะส่งไปเลขอะไรนะครับอ่าหนังสือเราลงวันที่เท่าไหร่นะครับ อ่าจากใครตัวนี้ก็อาจจะเป็นจาก จากท่านนายกนะครับ อ่าหนังสือส่งเราก็ต้องจากคณะนายกนะครับ เทศ อ่า เทศมนตรี อ่า ตำบล งิ้วด่อนนะครับ ถึงใครนะครับอ้าวถึงนายอำเภอนะครับเรื่องอะไรนะครับ เรื่องขอรับงบประมาณในการแก้ไขอะไรก็ไปในการปฏิบัติ อ้าวตัวนี้อาจจะเป็นงานวิศวกรรมหมายเหตุเนี่ยก็แล้วแต่เราจะลงนะครับ ถ้าไม่มีเราก็อ่าเราก็ขีดแดดไว้ก็ได้นะครับ แฟ้มแฟ้มที่เราเก็บหนังสือส่ง
แม่เห็นสายเอ็นบ่
อ่าตัวนี้เป็น เอ สอง เลือกไฟล์นะครับ
เพื่อนเอ็นวงกลมแบบเนี้ย แต่มันน้อยกว่าแล้วมันมีสายเอ็นใสๆพันอยู่
อ่าเลือกไฟล์ Desktop อ่าสมมติเอาไฟล์เดิมนะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าโหลดไฟล์สำเร็จนะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับชื่อไฟล์นะครับสังเกตนะเราก็คลิกบันทึกนะครับ บันทึกข้อรอสักครู่นะครับอ่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นลำดับที่ สิบเก้านะครับของหนังสือส่งนะครับเราก็คลิกแก้ไขถ้าเรามีการพิมพ์ผิดนะมันก็จะดึงข้อมูลแก้ไขลำดับที่สิบเก้า อะไรนะครับอ่าเราก็มาแก้ว่า อะไรนะทำนองนี้นะครับ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับแก้ไขได้นะครับอ่าหรือจะลบก็เหมือนเดิมนะครับอ่าก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลบเรียบร้อยนะครับข้อมูลมันก็จะถูกลบออกนะครับ นี่ก็คือนะครับเป็นระบบที่คิดว่า work นะครับ work สุดยอดแล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับในแต่งนะครับ อ่านี่ของผมก็ทำบันทึกแยกอีกต่างหากนะครับ เป็นบันทึกข้อความรับนะครับ บันทึกข้อความส่งนะครับ แล้วก็ทะเบียนใบอนุญาต ใบแจ้งการขุดดินถมดินนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำไว้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะ ครอบคลุมพอสมควรนะครับสำหรับระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งหน่วยงานของผมก็ได้นำมาใช้นะครับก็ได้ลงเลขหนังสือส่งหนังสือรับนะครับ โดยเฉพาะ หนังสือรับนี่ก็หนึ่งร้อย สี่สิบเก้าฉบับแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ สุดยอดนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับถ้าผมมีโอกาสนะครับก็จะจัดการอบรมนะครับแบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผม พร้อมเมื่อไหร่นะครับ ผมจะแจ้งอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ จะสมัคร เรียนออนไลน์นะครับ การจัดทำระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองช่างนะครับ กองอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ท่านจะได้มีโปรแกรมระบบตัวนี้ไปใช้ในหน่วยงานของท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ